หนุ่มเขมรคนนี้ท่านผู้ชมเนาะก็ออกมาร้องห่มร้องไห้นะครับเนื่องจากว่าเขาได้เห็นความสกปรกนะครับของประเทศตัวเองนะ ก่อนแรกเนาะก่อนที่เขาจะมาเป็นจิตอาสานะครับพาเพื่อนๆนะครับมาทำความสะอาดแบบนี้ก็เห็นความสกปรกเนาะพอเข้าไปดูลึกๆมุมลึกๆยิ่งทำให้เขาร้องห่มร้องไห้นะครับเพราะว่ามันสกปรกมากนะครับ สิ่งที่ได้เห็นนี่คืออุบาทตามาก แน่นอนว่าเขานี่ก็เป็นนักศึกษานะท่านผู้ชมก็รวมกลุ่มกันนะเข้าไปสถานที่ต่างๆนะพอได้เขาได้รู้ความจริงรู้ความเบื้องลึกเบื้องหลังนะ ในประเทศเขมรที่บอกว่าเป็นประเทศที่เจริญแล้วพัฒนาแล้วนะครับนะเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์เป็นประเทศที่สะอาดแต่พอเขาเองนะครับ เป็นคนเขมรเป็นนักศึกษาด้วยซ้ำ ที่ได้ไปเห็นสถานที่ต่างๆที่เขาไปเก็บกวาดขยะเนี่ยอันนี้คือภาพที่เขาไปเก็บกวาดขยะนะครับอยู่ในตามคลองตามบึงนะครับที่อยู่ในเมืองอ่ะนะครับท่านผู้ชมเอาเศษขยะนะครับเอา ขวดกระป๋องนมเนยนะครับมาทิ้งแล้วก็ ทีมงานของเขานะครับที่เป็นจิตอาสาด้วยกันเนี่ยก็คือไปทำความสะอาดนะครับ พอเขาได้เห็นถึงจุดๆนั้นแหละท่านผู้ชมถึงความรับผิดชอบนะครับของคนเขมรมันไม่มีเลยนะครับซึ่งเขาเนี่ยทำผลประโยชน์ในประเทศเขาแน่นอนว่าเขาก็รักประเทศเขมรเนาะเขาก็โปรโมทประเทศเขมรแต่สิ่งหนึ่งที่หนุ่มคนนี้นะครับ ตั้งข้อสงสัยกับประเทศตัวเองหนึ่งแล้วครับ ไม่มีเจ้าหน้าที่เหมือนประเทศไทยนะครับ ไม่มีเจ้าหน้าที่เหมือนประเทศไทยที่ ต้องคอยทำความสะอาดเนาะมีเจ้าหน้าที่เทศบาลต่างๆนะแต่เขมรไม่มีกับสปป.ลาวไม่มีนะครับ คือเขาก็ไม่ได้รับเงินเดือนนะเขาก็เป็นนักศึกษาที่ อยากให้ประเทศตัวเองนะครับมีความสะอาดนะครับก็เลย รวมเพื่อนๆนี่แหละอย่างในคลิปนะท่านผู้ชมเนาะรวมเพื่อนๆไปทำความสะอาดนะเก็บขยะนะครับในคลองในสถานที่ต่างๆนะเขาก็พาเพื่อนๆเขาไปนะครับวันนี้ก็คือคงอึดอั้นตันใจนะครับออกมาระบายนะ ในการที่เห็นประเทศตัวเองนะครับ นะประเทศที่สมเด็จเดโซนฮุนเซนนะครับครองมาเนี่ย สี่สิบกว่าปีเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนรัฐบาลนะครับ เปลี่ยนแค่คนนะครับเปลี่ยนแค่บุคคลก็คือลูกของฮุนเซนนั่นก็คือ ฮุนมาเน็ตนะครับ ไม่มีความดีเลยนะบอยอดเชื่อว่าเขาอยากจะพูดแหละแต่คือเขาไม่กล้าแค่วันนี้เขาออกมาแสดงความเสียใจกับ บุคคลอยู่ในประเทศเขาอะ ก็เหมือนเขาอยากบอกถึงรัฐบาลแหละแต่เขาไม่กล้าบอยอดเชื่อว่าไม่กล้านะครับ พอบอยอดเองท่านผู้ชมได้เห็นคลิปนี้ออกมาก็ สงสารนะสงสารหนุ่มคนนี้แต่ก็สะใจนะครับสะใจแทนคนไทยที่ ได้เห็นนะ บ่าวยอดเอามาประณามให้ดูว่าเออนี่ก็ในการในความสกปรกนะครับของเขมรเนี่ย คือ อยู่ทางสายเลือดนะครับ ถึงแม้ว่าคนเหล่านี้เนี่ยครับมีจิตอาสานะที่จะเข้าไปดูแลแต่มันก็ไม่ไม่ใช่งานของเขาเพราะงานของเขาก็คือการเรียนการศึกษาเขายังเป็นนักศึกษาอยู่นะ แต่ ในสิ่งที่เห็นนะครับ มัน ไม่ไม่สอดคล้องกันเลยนะครับกับเขมรที่บอกว่าเป็นประเทศที่สะอาดเป็นประเทศที่เจริญเป็นประเทศที่มีจิตใจงดงามไม่เหมือนประเทศไทยที่ที่มีจิตใจต่ำตมแบบนี้นะครับ แตกต่างกันกับคำพูดมากนะครับพอแต่เห็นเขมรเนี่ยบอยอดพูดได้เลยว่าเป็นประเทศที่ สกปรกที่สุดในโลกนะบอยอดพูดแบบนี้เลยทำไมถึงกล้าพูดเพราะนี่แหละครับ เห็นจากคลิปนะครับจากวิดีโอนะ แล้วก็จากคนเขมรเองที่มาทำงานในประเทศไทยนะบอยอดก็เคยมีเพื่อนเป็นเขมร นะตอนที่ทำงานที่ระยองก็มีเพื่อนทั้งพม่าทั้งเขมรนะก็ก็รู้จักกัน พอครับได้ สัมผัสจากตรงนั้นเนี่ย ก็คือรู้ได้เลยนะครับพื้นฐานนะครับจิตใจ ของคนประเทศนี้เขาเป็นแบบนี้หมดจริงๆนะทีแรกบอยอดก็ ว่าเออคนเราเนี่ยอยู่ประเทศนี้แล้วเราจะเป็นคนแบบนี้เหรอมันอาจจะเป็นคนดีก็ได้ แต่บอยอดเชื่อเลยครับ ว่าถ้าหากเกิดนะครับ เป็น ดี เอ็น เอ เขมรเนี่ย ที่อยากเป็นคนดีเนี่ย บอยอดเชื่อว่ามันลำบากมากๆนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย มาเป็นคนดีเหมือนประเทศไทยเนี่ย มันคงจะ อึดอัดนะครับแล้วก็ ลำบากใจเขามากๆเพราะว่าคนเหล่านี้เขาเขาเกิดจาก ดี เอ็น เอ นะครับเขาเกิดจาก ขี้พืชเขาเลยนะครับ ไม่มีการพัฒนาครับไม่มีการพัฒนามีแต่ ไอเขาเรียกว่า พัฒนาลดลงนะครับไม่ไม่มีความเจริญเหมือนประเทศไทยนะเขาบอกว่าประเทศไทยในประเทศไทยไม่เจริญนะไม่เจริญทางด้านความคิดไม่เจริญทางด้านจิตใจต่างๆเนี่ยคือ คือเขาคิดแบบนี้นะครับแต่บอยอดได้ดูนะครับ มันมีแต่พวกเขาอะครับที่ทำแบบนั้นอย่างอย่างเช่นเนี่ยประเทศที่ประเทศนี้นะครับ ประเทศเขมรเนี่ยครับเป็นประเทศที่มีขยะมากที่สุดในโลกบอยอดพูดแบบนี้เลยว่าเป็นประเทศที่มีขยะมากที่สุดในโลกนะครับ อย่างหนุ่มไอ อาสาคนนี้นะครับเขาก็ยังออกมา ร้องห่มร้องไห้นะครับเนื่องจากว่าเห็นประเทศตัวเองเนี่ยนะครับ ไม่เหมือนประเทศชาวบ้านเขานะครับไม่เหมือนประเทศอื่นๆนะครับที่เขาเคยเห็นมาได้เคยเห็นในทีวี อย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยนะ บอยอดพูดแบบนี้เลยว่า ต่อให้ประเทศไทยนะครับ จะไม่ดีในสายตาคุณ แต่สายตาชาวโลกเนี่ยเขารู้ว่าประเทศไทยนี่แหละครับ เป็นประเทศที่มีความสะอาดนะครับ ไม่ว่าแต่ด้านถนนหนทาง หนึ่งในนั้นก็คือจิตสำนึกครับ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีจิตสำนึกดีที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ เพราะว่าถึงแม้จะมีถังขยะหรือไม่มีเขาก็ต้องเก็บไว้นะครับ ไม่เหมือนกับเขมรถ้ากินแล้วก็คือทิ้งเลยบางคือไปนั่งอยู่ตรงนั้นก็มีนะครับ ไปกินแล้วก็ไปนั่งอยู่นะ ซึ่งก็ก็ดูเหมือนธรรมชาตินะ ไม่ได้มีความกระตือรือร้นที่จะช่วยกันเก็บกันพัฒนานะครับ ไปนั่งดูเรือหางยาวนะครับ ไปนั่งอยู่การการแข่งเรือ ก็เหมือนแบบว่าไม่ได้ช่วยกันพัฒนานะครับ ไม่ได้ช่วยกันที่จะผลักดันให้จุดจุดนั้นเนี่ยให้มันสะอาดมากขึ้น ก็ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้เห็นเนี่ยจากผ่านคลิปวิดีโอนะครับ จากหลายๆอย่างเนี่ยมันสอดคล้องนะครับ แล้วก็เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่านี่เขมรนะครับไม่มีความคิดนะครับทางด้านใดๆเลย เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ล้วนแต่เป็นเขมรเองนะครับที่ทำร้ายตัวเองนะครับ แล้วบอกว่าคนอื่นนะครับใส่ร้าย ไม่มีใครใส่ร้ายประเทศเขมรนะครับ แต่เขมรทำให้เขมรเห็นเองนะครับว่านี่เป็นประเทศที่สกปรกนะครับที่สุดในโลกนะ เป็นประเทศที่ด้อยพัฒนานะครับ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับ คอมเมนต์เข้ามาดูครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าบอยอดก็พยายามเต็มที่เนาะ ช่วงนี้ก็บอยอดเองก็ไม่ค่อยสบายนะครับท่านผู้ชม แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับพี่น้อง สำหรับวันนี้บอยอดขอลาพี่และน้องไปก่อน สวัสดีครับ